สวัสดีค่ะ พบปะกันอีกแล้วค่ะ มื้อนี้มาพร้อมกับเมนูแม่ใหญ่ณัชชากินทอดปลาทูค่ะหมู่เจ้าค่ะ ทอดปลาทูกับข้าวสวย ข้าวสวยช้อนเดียว ทัพพีเดียว เพิ่นบ่ให้กินหลายให้กินส่ำนี้เนาะค่ะ เบิดแล้วก็เซา อิ่มบ่อิ่มก็เซา บ่ซั้นมันก็สิได้แบกกระสอบยา กินหลายโพด มาแซ่บแซ่บนำกันเด้อค่ะ จวดจ๊าดฟาดบึ้ม กินแล้วก็สิไปพาหลานน้อยไปเที่ยวตลาดนัด ลงท้ายด้วยหนึ่ง ปลาทูค่ะ แซ่บนำกันเด้อค่ะ กินหลายบ่ได้ กินหลายให้โทษ นี่ค่ะ ฟ้าวไว้ตำฮอดน้ำพริก กินกับปลาทูนี่ล่ะง่ายง่าย เมนูจานเดียวนี่ล่ะ แซ่บคือเก่า กินกับหยังก็แซ่บเบิด ว่าแต่หิว กินเผ็ดกินเค็มเพิ่นก็บ่ให้กิน กินมันก็บ่ให้กิน มีแป้งก็บ่ให้กิน อันนี้ก็มีแป้งคือกันแต่ว่าให้กินน้อยลง กินข้าวน้อยลง ให้กินแต่จ้ำจุ กินเนื้อมาจ้ำจุ
นี่นะ
จั่งบ่ได้กินข้าว จ้ำจุในดอก แซ่บ ปิดพัดลมกัน สองตัวเลย เข้ากล้องเบิด เสียงดังขอโทษขออภัย ยังตัวเดียวของหลานอยู่ข้างบน บ่เปิดก็ยุงหลาย คลื่นรบกวนหลาย หือ บอกมาโลด
ไม่แม่บ่ใส่
อือ ไม่ ไม่ห้าง
อืมอ่า
ถอดออกอันนั้นหลุดก้นมัน แนวเสียบใส่โทรศัพท์หลุด
อืม ดูดีกะ
อืม มันบ่ทน ถอดออกมันฝั่งหนึ่งติดอยู่โทรศัพท์ฝั่งหนึ่ง <laughs> บ่มี หลุดออกไปเลย เว้าดังแล้วล่ะ ส่ำนี้ได้ยินอยู่ดอก แซ่บ ให้กินข้าวมื้อละน้อยน้อยสิบ่จ่อยบ่บัดนี้ ตอนนี้ ตอนแรกน้ำหนักหกสิบเก้า ลดลงมาหกสิบห้า ไปชั่งอีกเหลือหกสิบหกว่ะ มันไม่กินน้อยลงก็สิลดลงอีกละ น้ำหนัก บ่กินข้าวหลาย ถ้าเป็นไปได้เพิ่นบ่ให้กินเลยล่ะข้าวมันมีแป้ง ข้าวเจ้าก็มีแป้ง มีแป้งน้อย ข้าวเหนียวก็มีแป้งหลาย ไม่เอาลูก เสียงดังไม่น่ารัก เสียงดังจังเลยน้องธันวาเนี่ย น่ารักเลย ไข่เจียว แล้ว อยากกินข้าวเหนียวก็บ่ได้กินแล้วบัดนี้ ของมัก แนวมักกินกับจ้ำจุ กินจ้ำจุในดอกแล้วบัดนี้
บักหลากินปลาทูหมดตัวหนึ่ง ผู้ได้กินแต่หัว จานน้อย
ไปละค่ะ ลาพี่ละน้อง ขอให้พ่อแม่พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆเฮงๆปังๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ให้ณัชชา ชาแนลด้วยนะคะ เพราะว่ามีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไป ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ